โต ท่านอาพาธท่านเป็นไต
สามบาท
ท่านเป็นโรคไตต้องฟอกไต
มันไม่มี
ท่านก็เลยอยากให้น้องชายไปอยู่ด้วยท่านจึงทำเรื่องว่าให้ลาออกเสีย
เงินสำรองเงินมาประโยมที่ประโยม
ให้ทำหนังสือนี้
มันไม่มีเงินสำรองไม่มี
หนึ่งให้ลาออกสองให้เดินให้เดินธุดงค์
มีเงินสำรอง
สองสามให้ไปอยู่กับอาจารย์
มีไหม
ก็ญาติโยมเพิ่นมาถวายมาช่วย
จรัญ วัดอัมพวันองคุลีสักสองเดือน
นี่ถวายนี่
เออ
สี่ให้ไปเรียน
แต่ก็ครบ
ทำบุญทำบุญต่างหาก
โหราศาสตร์อยู่ที่ วัดที่สุคน
แต่ว่า
เพราะสิ่งที่อาตมาไม่ชอบมันมีสองอย่าง
ที่ถวายนั่นก็ ปัจจัยในบาท
ในในนั้นนั่นก็คือโหราศาสตร์อาตมาจะตำหนิท่านและก็เคยทะเลาะกับท่าน
ทุกทีเคยเอา ของเขามาก่อนนะ
ปีเรามาสองสองพันสามพัน
ท่านก็จำไม่ลืม แต่ท่านก็ไม่ดุ เราก็ขึ้นกับท่านท่านก็ฟังอยู่ต่อมาท่านให้อาตมาไปเรียนผู้เรียนได้รู้ว่า
ปีนี้ คนเขาไม่รู้จักเขารู้แต่ว่าบุญเนี่ย
อืม
เรียนสามเดือนแรกเรียนพรหมชาติเรียนอ่านตำราเรียนทฤษฎีมีคนสอน
ไป ถึงบ้านลูกน้องกรอกน้ำอะไร
เรียนได้ดูตัวเองอ่านตัวเองบอกตัวเอง
อืม
เก้าห้าสองห้าโอ้บุญบุญ
ภาคบ่ายไปนั่งสมาธิอยู่ที่ หลังวัดพระแก้วมันมีห้องห้องวิปัสสนาที่เขาไปจองเอาไว้
แม่สาวใจไม่รู้ว่า
นั่งเรียนได้สามเดือนรู้ว่า
อยากทำบุญ
อืม
เขาเรียนให้อ่านตัวเองออก ถ้าเราอ่านตัวเองออกเราจะอ่านคนอื่นออกเรารู้จักตัวเองเราจะรู้จักคนอื่นเราเห็น
วัดมันเยอะอย่างนี้
น่าจะอยู่
คนอื่นตัวเองเราจะเห็น
มันไม่มีอะไรเลย
เราจะเห็นคนอื่น
เนาะ
ยิ่งไปสอดคล้องกับคำพูดของอาจารย์ใหญ่อาจารย์พระราชโน
สนามมัน ย่านสนามมันแคบ เดี๋ยวดูก็ตั้งเวที
ที่ท่านเคยพูดว่าเป็นเณร
กำลัง
เคยไปพักอยู่ที่วัดหนองทุ่งใหญ่สมัยนั้นเป็นเณรใหม่อยู่
สังกะสีมา
ถ้าถ้าไม่มีรถจอดมันก็แคบแล้ว
จำได้เขาพูดว่ายากหยังก็บ่ยากเขา
อืม
มีรถ
ถอนถอนสองแต้ม
รถที่จอดรถของเขารถหางเครื่องจอดได้คันเดียวก็
ถอนหยังก็บ่ยากเขาถอนสติมานะ ละหยังก็บ่ยากเขาละกามคุณ
ได้ เนาะ
บุญหยังก็บ่เท่าบุญภาวนาหาหยังก็บ่ยากเขาหาตัวเจ้าของเห็นหยัง เห็นหยังก็บ่เท่าเห็นตนจนหยังจะพากันจนวิชา จำไม่ลืม ดังนั้นจึงว่าเมื่อไปเรียนโหราศาสตร์ก็สอดคล้องกันตั้งแต่ทุกคำพูดของอาจารย์ใหญ่อาจารย์พระโนวัดป่าบ้านป่า
บ้านเราดีเป็นวันพระคนพูด พูดแต่สี่สองพรรษาในรถเนี่ย
และเรียนจบแล้วท่านก็มี
อืม
พูดอย่างเดียว
โอกาสทำเรื่องทำเอกสารไปวัดทางโน้น
ไปถึงบึงบูรไปถึงอุทุมพร
ทำพอร์ตทุกอย่างเพียงแต่เราเดินทางเดินเดินเดินเรื่องส่งเอกสารไปเลย
ลง มา สี่สองเออ ก็
ทางโน้นรับผิดชอบส่งใจ
ไปที่เสียมีสิบบาทเลยสี่สิบบาท
ก็ได้ไปสมเจตนาไปตั้งแต่ปีสี่แปด
ได้ไปถึง
ไปสี่แปดกลับมาปีห้าสาม กลับมาก็มาอยู่ที่ที่กลับมาจริงๆนั้นอาตมามีโรคเป็นเวรธาตุขันธ์ เป็นตั้งแต่นานแล้วแต่ไม่กล้าออกตัวคือเป็นโรคเส้นเลือด เป็นทั้งหมดสิบสองปี
แสดงกี่ทุ่ม อืม
เอาหนักๆเข้าไป
สามทุ่ม
วัด
สามทุ่ม
ใช้เลือด
ทำวัดเสร็จ สามทุ่มครึ่ง ผู้ใหญ่แสดงกี่ทุ่มหมอลำสามทุ่ม ฮัลโหลสวัสดีครับผม มีอยู่โลหรือสองโลนี่นะครับ อืม
ขอมาทำความเพียร มา
อืมเดี๋ยวเสร็จงาน
มาหาพี่น้อง
หลวงตาก่อนครับ ครับผม วันสองวันนี้ก็ได้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้อืม
ทำความเพียรเจ็ดวัน
ไม่พอขาย
น้ำ
หนังไม่ได้ส่งช่วงนี้ติดงานหลวงตา พรุ่งนี้ก็มีหนังอีกหนังสองหมื่นเก้า
สายที่หน้าวัด
สนามหนึ่ง กรุงเทพเด็ก เยาวชน
รวมกันมา
รวมคนละพันสองพัน สองหมื่นเก้าว่าหนัง
วันนี้เรื่องสัปเหร่อเลยสัปเหร่อ
มีอยู่เรื่องแรก
พรุ่งนี้สัปเหร่อเรื่องแรกเลย
ใช่
กูยังไม่ดูเลย
อืม
เจ้ายังเจ้าดู
ยัง มันยังไม่ได้ออกในโทรศัพท์เนาะยูทูบเนาะเขาสงวนลิขสิทธิ์เด้
พรุ่งนี้เรื่องแรกเลย
ครับเรื่องแรก
โอ้ยจะมาดูเลย
หนังมาจากสุรินทร์
บริษัทเดียว
เอลจี เอลจี
เรื่องแรกนะ
เรื่องแรก
จะชวนในในกินเหล้าดูหนัง สองทุ่มเหรอเนาะ สองทุ่ม
ประมาณสองวัน
โอ้จะมาดูอยู่ นั่งกินเบียร์
น้ำเย็นตัวไฟไหม้น้ำท่วมดีกว่าน้ำท่วม อดเอาเอาอดไม่ได้ก็ต้องอดทนไม่ได้ก็ต้องทนชีวิตเราต้องอดทนเพราะเราจะไม่ตาย อดอดทนได้ก็ต้องอดทนได้ก็ต้องทนชีวิตต้องอดทนเพราะเราจะไม่ตายก็อดทนมาตามสิ่งแวดล้อมตามสภาวะ ไม่ได้เสียงปากเสียงคนพูดก็เจอเยอะเมื่อวานเราเป็นพระสงฆ์เป็นพระสงฆ์เรียนรู้แบบ
วันนี้อาจารย์บุญของดีเลย
ดีใจ
อาจารย์มันเมี่ยงของดีมาให้
โอกาสได้กลับบ้านทำอะไรที่มันสนุก
พระครู บ้านเมี่ยงนะ
เห็นพี่น้องแห่ตามบ้านเมื่อวานจากโรงเรียนมันคือว่าโอ้ น้ำตาซึม ขนลุกเราลูกหลาน ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องแต่คนต้องให้ใช้ตัวต้องปูที่ของหาว่าเราอยู่ในบ้านบ้านสวนเชื้อสายเราในบ้านนี้ มันปูตาหลวงปู่ตาเรารู้สึกว่า บ้าหมดเมื่อวานเป็นต้นแต่วันนี้ก็เหมือนกันเมื่อวานคนเยอะคนนี้ว่าคนเยอะแต่ในขณะนี้ขออนุโมทนาเป็นการกล่าวธรรมะสังโมทนีทั้งหลายเป็นการเวลาก็เลยเวลาอยู่เพราะว่าท่านช่วยว่าว่าให้ท่านครูพูดธรรมะให้โยมฟังหน่อยพูดเป็นการสโลจิตสโลใจคุณโยมมโนขึ้นว่าตามที่ว่าตามว่าตามเด้อเสียโยมเด้อ อยู่ในยุคปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบัน อากาศมันร้อน ต้องอยู่กับตัวเองให้เป็น โโลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนแปลง ต้องอยู่กับตัวเองให้เป็น ใจเย็นให้พอ รอให้ได้ อดทนให้ได้ ใจต้องนิ่ง อย่าวู่วาม อย่าโกรธง่าย อย่าโมโหโทโส อย่าอารมณ์หวั่นไหว อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา จงใช้ปัญญาแก้ไข ใจเย็นๆ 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 ทุกอย่างมีทางแก้ ทุกอย่างมีทางออก นิ่งสงบ สยบปัญหา นิ่งสงบ สยบความวุ่นวาย นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว นิ่งสงบ สยบทุกเรื่อง เรื่องบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่ต้องพูด ถ้าพูดแล้ว มันจะผิดหูคนฟัง เรื่องบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องถาม ถ้าถามแล้ว มันจะผิด คนจะตอบไม่ได้ มันจะเคืองขุ่นกัน เรื่องบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องตอบ ถึงแม้ถูกถาม ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ ถ้าตอบ ให้ตอบในใจ มันจะไม่ผิด อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ จงทำเรื่องใหญ่ อย่าทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องบานปลาย ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
ตัดตัดตอนเขาไว้หนึ่งนาที
ทำเรื่องเล็กให้มากกว่าเรื่อง แค่นี้ก็จบ
ส่งบอกว่าตัดนาทีหนึ่ง
สงบปากสงบคำ มีความสุข สาธุ นี่เป็นเนื้อมนต์เลยนะ เป็นเนื้อมนต์เลย เป็นเนื้อมนต์ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ พูดแค่นี้ก็เป็นสาระพอแล้ว
โอ้ โอ้
ขออนุโมทนาสาธุการขอบคุณขอบใจขอกล่าวเป็นภาษาฮ่องกงว่า
ไป หานายกถมถึงบ้านมานอน ไปหานายกถมถึงบ้านธนาคาร
ขอเชิญชวนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ใจบุญทั้งหลาย
เลขผมถือสิบใบ อืม
จงร่วมจดหมายทำดีมีเหตุผล
ธนาคาร หลวงตาดู
เว้นจากปากหยาบช้าปากกีคน
ชีถึงบ้านตอนเย็น ถึงสิบใบเสย
มุ่งทำตนสู่ที่ชื่นชีวา ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ญาติโยมชายหญิงที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยทาน เป็นเจ้าภาพถวายตั้งโรงทานถวายอาหารเพลแด่พระพุทธเจ้าในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงโชคดี ประสงค์สิ่งใดในชีวิตอนิจจัง จงสมหวังโดยระบอบชอบธรรมเถิดเจริญพร ขออนุญาต